ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ป๊าดพี่น้อง <coughs> เกิดเหตุการณ์นะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ จากตอนแรกที่ผมว่า เวทีสิไปอยู่หันหน้าออกไปทางนอกถนนนะครับ เขาเปลี่ยนตั้งใกล้สิแล้วแล้วนะครับพู้นน่ะ วางโครงหยังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตั้ง นั่งร้านนะครับข้างๆเรียบร้อยแล้ว เขาจั่งบอกว่าเปลี่ยนให้หันหน้าไปทางพู้นนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับพี่น้อง ทางร้านค้าร้านขายที่ว่าตั้งเรียงใส่ร้ายฝั่งพู้นก็สิต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่ โรงสีโพธิ์เจริญพรสุมนะครับพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกไปเบิ่งข้างนอกเลยว่ามันมีอิหยังแหน่นะครับ อากาศมื้อนี้แดดร้อนนะครับ อบอ้าวเลย ฝนยังบ่ทันมานะครับ ไม่มีฝนแน่นอนวันนี้นะครับ ไว้ใจได้ อ้าวแม่ซื้อมาแต่ไสอะ
คุณลูก ด้านอันเต้นสีฟ้านี่
โอเค เดี๋ยวตามไปไม่ไหวแล้วร้อนมากเลยอากาศ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งของกินนะครับ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว <coughs> ตอนนี้นะครับ หลังจากที่หายป่วยไปได้อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ รู้สึกว่าตัวรุมๆอีกแล้วพี่น้อง มันก็จั่งซี้เนาะ แนวอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อยู่โคราชเจอฝน อยู่ ศรีสะเกษเมื่อคืนนี้พ้อหนาว พอมาอุบลมื้อนี้พ้อร้อนนะครับ มันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ต้องพยายามเซฟเจ้าของให้ ดีที่สุดนะครับ ตัวรุมแล้ว รู้แล้ว บัดนี้ก็สิได้หายามากินตั่วเนาะครับ เอาไปเอามาแล้วมันก็ปรับตัวได้เองล่ะครับพี่น้อง แบบว่า อาการช่วงใดเป็นใดก็สิรู้ตัวอยู่ตั่วเนาะ แม่นบ่ เราเฮ็ดงานสายนี้มาเนาะ เราก็ต้อง ปรับตัวให้ไวให้ทันนะครับ เสื้อแดงๆนี่กินนี่หยังนี่เหรอ
เรื่องน้ำเนี่ย
เศร้า
ค่ะ
แต่ตังกินเขายังบ่มีอยู่
น้ำมันนี่จักบาทจ้ะ
แก้วละ20
เอาเจ้าหนึ่งจ้ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
กินข้าวแล้วไป กินข้าวแล้วบ่
หืม
ไปกินอาหาร
หาแม่กินกันสิอ๋ออันนี้ปลาทอด
อ่ะ เงิน
เอาน้ำอันนั้นหนึ่งแก้วครับแม่
จ้า
ร้อนแรงบ่ไหว <laughs> คุณนะครับ เขากำลัง ยก
เออยก
เอาก็เป็นการถ่ายเทน้ำหนักไง หลายคนอยู่ เบิดนั่นก็บ่หนักปานใดดอก เนี่ย แต่ก็เบิดไปแรงหนึ่งอยู่
12 คน ซาเจ้าอยู่หม้องใด
เนี่ยครับร้านค้าร้านค้าก็ตรงที่บอสนอนไง นั่นแหละ
อ๋อเหรอตรงอันเทิงหัวอันที่ยกกันบ่
เครื่องหัวตัวเต๋แหม
เทิงหัวตัวเตีย
อืม
เออ ไปลองหมองไหนล่ะไม่ไกลไปหาหมอ เอาของไปลองไว้ที่ล่ะ
จักบาทครับแม่
ถือของไป 20จ้ะ ที่แรกว่าสิมันอะไรเนี่ยลงพิษหมองอยู่ แม่สิได้ย้ายหมองอยู่ล่ะ แม่สิย้ายไปอยู่โก
โอ้
ประตูสอง
ย้ายทั้งเวทีย้ายทั้งร้านค้าเลยทีนี้ <chuckles>
เออ เก็บไปทีละอย่างไป จักอันนี้ เก็บไปว่างไว้ซะก่อน
ก็ได้น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ป๊าดใหญ่เบิดแถบเลยตัวเนี่ย ก็บ่เป็นหยังครับ การเปลี่ยนแปลง ได้เสมอ ขออนุญาตเว้าพื้นจักบาทนะครับพี่น้อง ข้อยตกใจราคาชาแรง ชาแก้วนี้ ความในใจนะครับ คิดไว้ บ่25ก็30สรุปนะครับ แก้วส่ำเนี่ยใหญ่เติบนะครับ20 บาท โอ๊ย ถูก ชอบแบบนี้นะครับ ของถูกนี่มักแรง <coughs> ไอเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดสมมุติว่ารถจอดเซเว่นเดินทางไปงานใหม่ งานใหม่นี่ผมยังบ่ทันได้เบิ่งตารางเลยนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ยังบ่ทันแจ้งตารางงาน วันที่ 28 นะครับ แต่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคร่าวๆที่ดูที่แบบเบิ่งสายตาคร่าวๆเลยนะครับน่าสิเล่นอยู่ อันโคราชนะครับ ตลาดมารวย หรือไม่ก็29นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ไปไสกันสองคน
ไปซื้อน้ำ
อันนี้บ่
แซ่บบ่
20 บาทถูกมาก
แซ่บบ่
ยังไม่ทันได้ซิมเนี่ยแก้วนี้20 บาท มารวยหรือพารวยวะ นะครับ คลิปนี้อย่าเพิ่งเชื่อหรืออย่าเพิ่งปักใจนะครับ กับคิวงาน เพราะผมยังบ่ทันได้เบิ่งเลย ขึ้นรถมาก็นอนเลยนะครับ ฮ้อนบ่หญิง ฮ้อนอยู่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สั่งเซเว่นแหม มีนะ หาหมู่อะ สั่งนำกันมันจั่งสิบ่ได้ไอ้นี่ มันจั่งสิครบร้อย
เซเว่นมันแพง
แพงอะไร 39 บาทก็อิ่มหนึ่ง ฮะ
น้ำไหน
เต็นท์ฟ้าฟ้าฝั่งพู้นแหม 20 บาทหนึ่งถูกแรงตกใจเลย ตอนแรกนึกว่ายี่ 5 30พู้น พอถามราคา อั่น จักบาทครับแม่ 20 บาทจ้ะ ตกใจเลย
ตอนแรกคิดว่า30นะเพราะ30 35
แม่น เพราะว่าปกติแก้วขนาดนี้มันก็ราคาหั้นล่ะ 30 ไอ้ 25 30 อันนี้รถพ็อปก็สิจอดอยู่นี่นะครับ ก็ดีไปนะครับ ก็สิได้มาลงในร่มจั่งซี้นะ มันสิได้บ่ ร้อนนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็สิขอลงไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ